วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ ให้แบตเตอรี่นั้นอึดถึกทน และอยู่กับเราได้อีกนานแสนนาน จะมีเทคนิคหรือวิธีการอะไรบ้างนั้น ไปดูกัน Tech Talk ประกันสัตว์เลี้ยงจาก เจมาร์ท ประกันภัย Happy Pet Insurance มีหรือไม่มีไมโครชิปก็ทำประกันได้ เบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสาม บาทต่อวัน ค่ารักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วยทั่วไปสูงสุด สองหมื่น บาทต่อปี คุ้มครองบุคคลภายนอก ค่าวัคซีนป้องกันโรค และค่าบริการรับฝากเลี้ยง สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at เจ มาร์ท Insurance เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด J-Point แลก Point สุขใจ แลกได้ทุกวัน ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Tech Talk นะครับ อยู่กับผมป๋าเป็ดคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ แบ่งปันเรื่องของ เทคนิคนะครับ การใช้งานแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หรือพวกแท็บเล็ตอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ยิ่งขึ้นนะครับ สุขภาพแบตลดน้อยลงนะครับ สาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้สุขภาพแบตพวกนี้ลดลงคือความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยแหละครับเป็นตัวทำลายแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ พฤติกรรมที่ทำให้มันเกิดความร้อนสูงนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น นะครับ คุณใช้งานโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ จนแบบ เกือบหมดเลยอ่ะ พอมันขึ้นเหลืองขึ้นแดงแบบต่ำกว่า ยี่สิบ ลงไปเนี่ย ใช้จนแบบหมด บางคนใช้จนมันดับไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มาชาร์จ อันเนี้ย ผิดนะครับ คือถ้าคุณเป็นพฤติกรรมการใช้งานโทรศัพท์แบบนี้ใช้จนหมดเกลี้ยง หรือใช้จนต่ำกว่า ยี่สิบ จนเหลืองจนแดงแล้วไปชาร์จเนี่ย มันทำให้การอัดประจุเนี่ย มันจะใช้กำลังการอัดไฟเยอะ แล้วมันจะทำให้แบตร้อนนะครับ พอร้อนเนี่ยแล้วมันจะทำให้แบตเกิดอาการที่เรียกว่าเสื่อมนะครับ มันก็จะทำให้ แบตเตอรี่เนี่ย เสื่อมสภาพเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงนะครับ การใช้งานแบบเกลี้ยงนะครับ ถ้าคุณจะออกไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ ถ้าคุณมีกระเป๋าใบเล็กๆอะไรเงี้ยสะดวกพกก็ติด power bank ไปนะครับ เวลาที่คุณไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์ก็เสียบไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อแบตเตอรี่นะครับ แต่การที่ใช้หมดเกลี้ยงเนี่ยอันเนี้ยส่งผลแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ หรือว่าอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านที่โต๊ะมีสายชาร์จหรืออะไรถ้าไม่ได้ใช้ก็เสียบชาร์จไว้นะครับ แล้วพอจะใช้ก็เราก็ดึงออกมา ไม่ต้องรอมันเต็มก็ได้นะครับ เพราะแบตเตอรี่สมัยใหม่เนี่ยเขานับรอบ cycle เนี่ยไม่ได้จากการที่เสียบเข้าหนึ่งครั้งดึงออกหนึ่งครั้งแล้วนับเป็นหนึ่งไม่ใช่นะฮะเขานับในเรื่องของการชาร์จเต็มรอบศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะดึงออกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออย่าไปใช้จนเกลี้ยงแล้วค่อยมาชาร์จนะครับ หรือบางคนเนี่ยติดเกมนะครับ อันนี้อันตรายนะฮะคือเล่นไปชาร์จไปนะฮะคือเล่นแบบโอ้โหมันมากแล้วมันแบตจะหมดไงเลิกเล่นไม่ได้ต้องชาร์จชาร์จเสร็จ อดใจไม่ไหวอยากเล่นต่อด้วยก็ชาร์จไปเล่นไป อันเนี้ยยิ่งแย่หนักเลยเพราะหนึ่งแบตเตอรี่อ่ะมันก็อัดไฟเข้าไปนะฮะบวกกับไอ้เครื่องที่เรารีดประสิทธิภาพในการใช้งานพวกกราฟิกในการเล่นเกม มันก็ทำให้เครื่องยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลย พอร้อนบวกร้อนเนี่ย อันเนี้ย น่ากลัวนะฮะคือหนึ่งเสี่ยงที่แบตเตอรี่แบบ เสื่อมแน่นอน อันนี้เสื่อมแน่นอนนะครับสองคือ มันอันตรายครับบางทีเราไม่รู้ว่า มันอาจจะเกิดการระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเล่นไปชาร์จไปนะครับ อันนี้แนะนำว่า ให้ พักชาร์จให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จนเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาแบบเยอะๆจนเต็มหรืออะไรเงี้ยเราก็ดึงออกมาแล้วก็เล่นใหม่ก็ถือว่าเป็นการพักสายตาไปด้วยในตัวนะครับ เพราะสมัยนี้นะครับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่าออกมาเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะแบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้งานได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราชาร์จไว้เต็มหนึ่งรอบแล้วเรานำมาเล่นเกมเนี่ยมันเล่นได้นานหลายชั่วโมงครับนะฮะผมว่าเล่นไปเป็นรอบๆนะพอเล่นปุ๊บแบตมันจะหมดเนี่ยสัก ต่ำกว่าสักสี่สิบ สามสิบลงมาเนี่ยเราก็พักเครื่องนะครับพักตัวเองด้วยเครื่องไปชาร์จนะฮะไปนั่งดูทีวีไปอ่านหนังสือไปทำกิจกรรมหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่พักสายตาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมช้านะครับ แล้วก็อยู่กับเราได้นานนะครับ อันต่อมาครับ การใช้อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกว่า ขอให้ใช้แบบที่มีคุณภาพนะครับ มีคุณภาพในที่นี้คือมีสัญลักษณ์มอกนะครับ หรือว่ามีเป็นแบรนด์นะครับที่ มีการรองรับเรื่องมาตรฐาน พี ดี Power Delivery อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็น มาตรฐานใหม่ๆนะครับ แล้วพวก Fast Charge เนี่ยนะครับเขาก็จะมีพวกมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ในการรองรับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเลือกใช้อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบนี้ที่เป็นคุณภาพดีๆ ก็จะทำให้การจ่ายไฟเนี่ยเสถียรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเราไม่เกิดความเสียหายนะครับ การผลิต โทรศัพท์เนี่ยในรุ่นใหม่ๆเนี่ยทั้งแบรนด์ฝั่งที่เป็น Android ทั้ง iOS เนี่ยนะครับ หลังๆมาเนี่ยเขาไม่ค่อยแถมส่วนที่เป็น charger มาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะต้องไปหาซื้อ charger เองนะฮะดังนั้นการที่เอา charger อื่นๆที่เป็น โอ อี เอ็ม จากแบรนด์ต่างๆมาใช้เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเป็น charger ที่มีมาตรฐานไหมนะครับ โทรศัพท์เราซื้อมาหลายหมื่นนะบางทีคือ เอ่ออย่าไป หวงอ่ะคืออย่าไปงกกับไปซื้อ charger ตลาดนัดมาอันละเก้าสิบเก้าบาท เอามาใช้เสียบชาร์จโทรศัพท์เครื่อง สามสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยไม่ดีเลยอันตรายนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าที่ชาร์จเหล่านั้นเนี่ยมันได้คุณภาพมาตรฐานแค่ไหนนะครับสองไฟที่จ่ายเข้าไปเนี่ยกำลังไฟมันเสถียรหรือเปล่า หรือว่าจิมไป spark ระบบเมนบงเมนบอร์ดช็อตอันนี้พังคุ้มไม่แนะนำเลยนะครับ มันจะทำให้เครื่องเสียหาย ควรจะใช้แบรนด์ที่ดีและมีคุณภาพนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็มีรวบรวมนะครับบางส่วนนะครับมาแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์อย่าง เอท Fast นะครับแบรนด์ Aukey จากเยอรมันนะครับ แบรนด์ที่เป็นเนี่ยอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับมี เวเกอร์นี่นะครับแล้วคือเขามีมอกมีมาตรฐานมีอะไรที่ออกมารองรับนะครับเรื่องของอุปกรณ์เสริมเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการชาร์จใช้งานจากแบรนด์ต่างๆเหล่านี้จะค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ ปลอดภัยนะครับกับเครื่องของคุณด้วยนะครับส่วนต่อมาอันนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่าอย่าใช้การชาร์จในรถ คือไม่ได้ห้ามนะครับคือใช้ชาร์จได้ถ้าเกิดมันจำเป็นเช่นแบบมันหมดจริงๆอ่ะแล้วมันจะต้องใช้โทรศัพท์นะฮะอันเนี้ยก็สามารถใช้ได้แต่ไม่ใช่แบบใช้เสียบมันตลอดเวลาแล้วก็ขับรถไปดูซีรีส์ไปเปิด YouTube ไปแล้วก็เสียบค้างไว้เลยอย่างนั้นนะครับอันนี้คือไม่แนะนำเลยเพราะว่าการจ่ายไฟจากรถยนต์เนี่ยนะครับมาผ่านตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วจ่ายไปที่เครื่องโทรศัพท์เราเนี่ย กระแสไฟมันไม่ได้เสถียรและนิ่งเหมือนกระแสไฟบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าป้องกันไว้ชั้นหนึ่งเอาชัวร์ๆก็ไปซื้อพวกที่แบบ charger ในรถที่มันดีๆหน่อยนะครับอันนี้เขาก็ช่วยกรองกระแสไฟมาประมาณนึงแหละนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆแล้วโดยโดยส่วนตัวผมนะผมจะไม่ใช้การใช้งานชาร์จในรถอะไรพวกนี้เป็นแบบเป็นประจำจะใช้เมื่อฉุกเฉินเท่านั้นนะเราก็จะใช้งานโทรศัพท์แบบเป็นรอบๆไปหมดแล้วก็ใกล้ๆหมดเนาะแล้วก็ชาร์จให้มันเต็มกลับมาหรือว่าระหว่างวันอย่างเงี้ยนะครับอยู่บ้านก็วางชาร์จไว้นะครับออกไปก็ดึงปลั๊กออกนะครับหรือว่ามีพก power bank ไว้ว่าจะหมดก็เสียบชาร์จอะไรอย่างเงี้ยคือชาร์จเมื่อมีโอกาสที่มันต้องชาร์จนะครับแล้วก็ ช่วงที่มันต้องชาร์จก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้งานไปชาร์จไปอันเนี้ยนะครับถ้าคุณผู้ชม ทำได้ตามที่ผมบอกเนี่ยนะครับ สามสี่ วิธีมาเนี่ยรับรองได้เลยฮะว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยจะอยู่กับคุณได้อีกนานนะครับและเครื่องของคุณก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับก็จะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อมสภาพก่อนเวลานะครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยเราซื้อมาแพงนะครับเราก็ได้ใช้งานกับมันได้นานๆหน่อยจะได้คุ้มค่านะครับส่วนอุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆนะครับที่ได้คุณภาพเนี่ยผมก็มีรวบรวมมาให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีแปะลิงก์ไว้ที่แคปชั่นนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับว่ามีตัวไหนบ้างถ้าสนใจก็คลิกซื้อกันไปนะครับลองใช้งานดูนะครับ แล้วคราวหน้าเนี่ยผมจะมีอะไรมาแนะนำมาแบ่งปันมาพูดคุยกันอีกก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกับรายการ Tech Talk นะครับทาง J-Point Channel นะครับวันนี้เราก็แสนกว่า sub แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามากด sub ช่องนะครับมาดูช่องดูรายการของเรานะครับแล้วถ้ามีอะไรที่อยากจะแนะนำนะครับอยากให้รายการ Tech Talk มาพูดเรื่องอะไรนะครับมาอัปเดตเรื่องอะไรหรือมารีวิวอะไรก็แจ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับหรือมีข้อแนะนำติชมแจ้งมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทางเราก็จะได้รับมาปรับปรุงนะครับมาพัฒนาและปรับปรุงให้รายการเราถูกใจคนดูตรงใจคนดูมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมป๋าเป็ดแล้วก็รายการ Tech Talk ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Tech Talk.